วันนี้เราจะเรียนพระธรรมปฐมกาลนะครับบทที่สอง ข้อสี่ถึงข้อเก้าก็บทที่สองนี้จะอธิบายอย่างนี้ครับ บทที่สอง เป็นพระคำของพระเจ้าที่เป็นคำอธิบายรายละเอียดของการทรงสร้าง ของบทที่หนึ่งครับ ฉะนั้นบทที่สองเราจะเห็นภาพฉายซ้ำอีกครั้งจากบทที่หนึ่ง เป็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นในการทรงสร้าง ฉะนั้นมันจะเป็นการเหมือนทวน ผู้เขียนพยายามทวนเรื่องว่านี่เป็นเรื่องราวและพระเจ้าสร้างยังไง ปฐมกาลบทที่สองข้อที่สี่ นี่คือเรื่องราวการทรงสร้างสวรรค์และโลก เมื่อพระเจ้าพระยาเวห์ทรงสร้างโลกและสวรรค์ เห็นไหมครับ ข้อที่สี่ จั่วหัวหน้าหัวออกมาเลยบอกว่านี่คือเรื่องราวการทรงสร้างซึ่งการทรงสร้างเราได้ ฟังแล้วในบทที่หนึ่ง และบทที่สองอธิบายรายละเอียด ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจในตอนนี้คือ คำว่าพระยาเวห์ ถูกเอ่ยเป็นครั้งแรกในพระคัมภีร์ เพราะในบทแรกนะครับบทที่หนึ่งใช้คำว่าอะไรรู้ไหมครับพี่น้อง ใช้คำว่าเอโลฮิมเพื่อกล่าวถึงพระเจ้าเรียกพระเจ้าว่าเอโลฮิม แต่บทที่สองเรียกว่าพระยาเวห์ เป็นการเอ่ยพระนามพระเจ้า ครั้งแรกในพระคัมภีร์ ฉะนั้นพระยาเวห์ มีความหมายว่า ผู้ทรงสภาพนิรันดร์ หรือผู้ทรงพระชนอยู่ นี่คือความหมายของพระยาเวห์ ฉะนั้นเมื่อเมื่อนำคำนี้ มาพูดในการทรงสร้างหมายความว่า เมื่อพระนามพระเจ้า หรือพระยาเวห์ หรือพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่หรือพระเจ้าผู้ทรงสภาพนิรันดร์ ทรงสร้างโลกและสวรรค์ เราเห็นความเป็นนิรันดร์ของพระเจ้าก่อนที่จะสร้างโลกครับคือ พระเจ้าผู้ทรงสภาพนิรันดร์ ได้เริ่มสร้างโลกและสวรรค์นี่เป็นคำศัพท์รากศัพท์หนึ่งที่น่าสนใจ ที่พระคัมภีร์ยกขึ้นมาให้เราได้ศึกษานะครับ ส่วนบทที่หนึ่งก็ใช้คำว่าเอโลอิมซึ่งเรียกพระเจ้า โอเคทีนี้เรามาดูข้อห้าข้อหกผมจะพาพี่น้องอ่านข้อห้าข้อหก ขณะนี้ยังไม่มีต้นไม้และพืชพันธุ์ในท้องทุ่งปรากฏขึ้นในโลกเลย เพราะว่าพระเจ้าพระยาเวห์ยังไม่ได้ประทานฝนลงมา ทั้งยังไม่มีมนุษย์ที่จะไถพรวนดิน แต่มีน้ำพุ่งขึ้นจากพื้นโลกและให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวดินทั้งหมด ในข้อที่ห้าที่หกนี้ กำลังพูดถึงวันที่สองและวันที่สาม เพราะอะไรครับเพราะว่าข้อห้าข้อหกบอกว่ายังไม่มีพืชพันธุ์ ซึ่งในในพืชพันธุ์สร้างวันต่อมาครับสร้างในวันต่อมาคือวันที่สาม ฉะนั้น นี่เป็นวันที่สองและเป็นวันที่สาม ซึ่งในวันที่สามนี้เองพระเจ้าได้ทำให้มีแผ่นดินเกิดขึ้นและมีทะเล และในวันนั้นที่สาม คือสร้างพืชและต้นไม้ขึ้นมา ฉะนั้น ข้อห้าข้อหกกำลังพูดถึงวันที่สองวันที่สามทีนี้ เราเห็นเหตุผลหนึ่งของการสร้างพืชและสร้างต้นไม้ อยู่ในข้อที่ห้าครับ ผมจะพาพี่น้องอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขณะนี้ยังไม่มีต้นไม้และพืชพันธุ์ในท้องทุ่งปรากฏขึ้นในโลกเพราะว่าพระเจ้าพระยาเวห์ยังไม่ได้ประทานฝนลงมาทั้งยังไม่มีมนุษย์ที่จะพรวนดิน เหตุผลหนึ่งในการสร้างพืชและต้นไม้ คือ เพื่อมนุษย์ครับ เพราะว่ายังไม่มีพืชและ ต้นไม้ เพราะมนุษย์ยังไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมา ฉะนั้น เราจึงเห็นว่าเหตุผล ในการทรงสร้างต้นไม้ก็เพื่อมนุษย์จากพรวนดินเพื่อเป็นอาหารเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ ฉะนั้นเราเห็นว่า เรามียารักษาเราจากต้นไม้จากพืชเรามีอาหารจากพืชเราได้รับวิตามินจากพืชเราได้รับ หลายๆสิ่งจากพืช และพืชถูกสร้างมาเพื่อเราครับ ฉะนั้นถ้าเราบอกว่าตัดเราไปตัดไม้เรากลัวบาป เราไม่ต้องกลัวครับ เพราะต้นไม้ถูกสร้างมาเพื่อเราเราไปเด็ดผลผลมากินเรากลัวบาป ต้นไม้ถูกสร้างมาเพื่อเรา ถูกสร้างมาเพื่อให้มนุษย์กิน ยกเว้นต้นไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่ว ดูข้อที่เจ็ดที่แปด แล้วพระเจ้าพระยาเวห์ทรงปั้นมนุษย์จากธุลีดินและทรงระบายลมหายใจแห่งชีวิตเข้าไปทางจมูกของเขามนุษย์จึงมีชีวิต พระเจ้าพระยาเวห์ได้ทรงสร้างสวนแห่งหนึ่งไว้ในเอเดน ทางทิศตะวันออกและให้ชายที่ทรงสร้างขึ้นอาศัยอยู่ในสวนนั้น พระคัมภีร์ได้บอกว่าพระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ ด้วยมือของพระองค์ ดังเช่นช่างปั้นหม้อทำไมผมต้องพูดคำนั้น เพราะว่ารากศัพท์คำว่าปั้น มาจากคำว่าก่อรูป ก่อรูปคือเมื่อเราเห็น คนปั้นหม้อ เขาจะเอาดินเหนียวขึ้นมา แล้วมันจะหมุน คือก่อรูป นี่คือคำว่าก่อรูปครับ เหมือนช่างปั้นหม้อก่อรูปดินเหนียวขึ้นมาเป็นส่วนทรง ฉะนั้น เราจึงรู้ว่าวิธีการ สร้างมนุษย์ พระเจ้าสร้างมนุษย์ด้วยการปั้น หรือก่อรูปจากมือพระองค์ และคำต่อมาในการทรงสร้างคือพระเจ้าได้ระบายลมหายใจเข้าไปทางจมูกของอาดัม ทีนี้ คำนี้ครับคำว่าลม ระบายลมหายใจหรือ พระคัมภีร์ที่แปลในเวอร์ชันอื่นใช้คำว่าลมปราณ แต่รากศัพท์คำนี้มาจากคำว่าจิตวิญญาณครับ คือ พระเจ้า ได้ระบายจิตวิญญาณของพระองค์ ไปทางจมูกของมนุษย์ จิตวิญญาณ ทีนี้ คำว่าลมกับจิตวิญญาณเป็นคำเดียวกันครับ คำว่าลมกับคำว่าจิตวิญญาณเป็นคำเดียวกัน ผมจะพาพี่น้องกลับไปที่พันธสัญญาใหม่พี่น้องจำได้ไหมครับคำพูดของพระเยซูเมื่อคุยกับนิโคเดมัสในยอห์นบทที่สามพระเยซูพูดว่าไง คนที่บังเกิดใหม่โดยพระวิญญาณจะเป็นเหมือน ลม ปราณ หรือลมจิตวิญญาณนี่แหละครับแสดงว่าคำว่าลมกับคำว่าจิตวิญญาณเป็นคำเดียวกัน และเมื่อเราดูใน ปฐมกาลบทที่หนึ่งที่พระวิญญาณพระวิญญาณของพระเจ้ากระพือปีกเหมือนลมใช่ไหมครับเหมือนนกอยู่ในอากาศที่กระพือปีกฉะนั้นเราจึงเห็นว่า วิญญาณของมนุษย์ หรือจิตวิญญาณ เป็นลมครับ เป็นลม ซึ่งพระเยซูบอกว่า คนที่บังเกิดจากพระวิญญาณ จะเป็นเหมือนลมลมจะพัดไปทางไหนก็จะพัดไปทางนั้นคนที่เกิดจากพระวิญญาณก็เป็นเช่นนั้นเป็นเหมือนลม ฉะนั้นเราจึงเห็นว่าพระเจ้าประทานลมให้มนุษย์คือประทานจิตวิญญาณให้มนุษย์ มนุษย์จึงมีจิตวิญญาณจึงมีชีวิต พระเจ้า ได้ให้มนุษย์มีชีวิตขึ้นมาแล้วสร้างสวนเอเดนให้อาดัมอาศัยอยู่ในสวนนั้น นะครับ เรามาดูข้อที่เก้า ข้อสุดท้ายของวันนี้ ที่อธิบายยาวครับ ดูข้อที่เก้าครับ พระเจ้าพระยาเวห์ทรงให้ต้นไม้ทุกชนิด ทั้งที่งดงามน่าดู และที่เหมาะสมเป็นอาหารงอกขึ้นในสวน ที่กลางสวนนั้นมีต้นไม้แห่งชีวิตและต้นไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่ว ผมอยากจะใช้เวลาในข้อนี้มากครับและเป็นข้อที่ผมตื่นเต้นที่จะนำเสนอพี่น้องครับ พี่น้องสังเกตดูว่า พระเจ้าได้สร้างต้นไม้หลากหลายชนิดขึ้น ทุกชนิดงดงามและน่าดู เหมาะเป็นอาหาร น่ากิน งอกขึ้นมาในสวน และกลางสวนเอเดนนั้น มีต้นไม้แห่งชีวิต และมีต้นไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่ว หมายความว่ากลางสวนนั้นมีสองต้นครับ ต้นไม้กลางสวนมีสองต้นอยู่กลางสวน คือต้นไม้แห่งชีวิตและต้นไม้ แห่งการรู้ดีรู้ชั่วทีนี้เรามาดูต้นไม้แห่งชีวิต ต้นไม้แห่งชีวิตให้ชีวิต ไม่ได้ห้ามกินกินได้นะครับต้นไม้กลางสวนสองต้น ต้นหนึ่งกินได้นะครับต้นที่ให้ชีวิตต้นต้นไม้แห่งชีวิต ไม่ได้ห้ามกินแต่ต้นไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่วห้ามกิน มีต้นไม้ต้นเดียวทั้งหมดในสวนที่พระเจ้าสั่งห้ามกิน แต่มนุษย์กิน มีต้นไม้หลากหลายชนิด ในสวนมากครับ มนุษย์จึงสมควรตาย และถูกสาปแช่ง พี่น้องคิดอย่างนี้ครับ พระเจ้ายิ่งใหญ่บริสุทธิ์ฤทธิ์อำนาจสูงสุดสร้างจักรวาลสร้างโลกสร้างทุกสิ่งสร้างมนุษย์ขึ้นมาแล้วสั่งให้มนุษย์กินผลไม้ได้ทุกต้นยกเว้นต้นเดียวเท่านั้นแค่ต้นเดียวเท่านั้น อาดัมเห็นพระเจ้าอาดัมรู้จักพระเจ้า เอวาเห็นพระเจ้า แต่กินครับ มนุษย์กิน ต้นไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่วนั้น มนุษย์จึงรู้ว่าสภาพของตนเปลือยกายจิตสำนึก จึงได้สำนึกว่าความชั่วเป็นยังไงความดีเป็นยังไง ซึ่ง เรากลับมาดูอีกต้นหนึ่ง กลับมาดูที่ต้นไม้แห่งชีวิต ต้นไม้แห่งชีวิตเป็นอย่างไร มีคำอธิบายนิดหน่อยเกี่ยวกับต้นไม้แห่งชีวิตนี้เราดูในปฐมกาลบทที่สามข้อยี่สิบสองผมจะพาพี่น้องอ่านนะครับปฐมกาลบทที่สามข้อยี่สิบสอง แล้วพระเจ้าพระยาเวห์ตรัสว่า บัดนี้มนุษย์ได้กลายเป็นเหมือนหนึ่งในพวกเราคือ รู้ผิดชอบชั่วดี ดังนั้น ต้องไม่ปล่อยให้เขาเก็บผลไม้แห่งชีวิตมากินแล้วมีชีวิตตลอดไป หมายความว่า ต้นไม้แห่งชีวิตที่อยู่ข้างต้นไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่วอยู่ข้างกันแล้วเมื่ออาดัมและเอวากินผลไม้แห่งการ รู้ดีรู้ชั่ว พระเจ้าบอกว่าต้องไม่ต้องไม่ให้เขากินอีกต้นหนึ่ง เพราะต้นนี้จะให้ชีวิตตลอดไป ต้นแห่งการรู้ดีรู้ชั่วกินแล้วต้องตาย แต่การแต่ต้นไม้ต้นหนึ่งคือต้นไม้แห่งชีวิตกินแล้วมีชีวิตตลอดไป มันอยู่ตรงกันข้ามกันครับระหว่างความตายกับการมีชีวิต ฉะนั้นพระเจ้าจึงไม่ให้ อาดัมและเอวากลับเข้าไปกินต้นนั้น ทำไม ก็ให้กินก็จบเลย ต้นไม้แห่งชีวิตเมื่อกินผลจากต้น ให้ชีวิตนิรันดร์ไม่ตายมีชีวิตตลอดไปแต่ต้นไม้อีกต้นหนึ่งกินผลจากต้นต้องตายและเสียชีวิต เมื่อพระเจ้า เมื่ออาดัมและเอวาทำบาปพระเจ้าสั่งให้ทูตสวรรค์ กันไม่ให้มนุษย์เข้าไปในต้นนั้นเข้าไปในสวนนั้นแล้วกินต้นนี้เลยต้นนี้คือต้นที่สำคัญ พระเจ้าสั่งให้ทูตสวรรค์เฝ้าสวนแล้วมี ดาบครับวิ่งดาบไฟครับวิ่งรอบต้นไม้เลยครับไปวิ่งรอบสวนเลยไม่ให้มนุษย์เข้าไปถ้าเข้าไป ดาบนั้นจะแทงให้ตายเลย คำถามคือว่า ทำไม พระเจ้าถึงห้ามมนุษย์เข้าไปกินต้นไม้แห่งชีวิต เพื่อจะได้ชีวิตอยู่ตลอดไป เพื่อที่อาดัมจะไม่ต้องตาย เป็นเพราะฟังให้ดี เพราะพระองค์เตรียมต้นไม้แห่งชีวิตไว้แล้วในอนาคต เพื่อบรรดาที่พระเจ้าทรงเลือกให้รอด พ้นจากความตายเพราะความบาปที่เป็นลูกหลานอาดัมทั้งหมด จะรอดโดยต้นไม้แห่งชีวิตที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ ต้นไม้นั้นคือต้นไม้กางเขนครับ และผลของต้นไม้กางเขนนั้นคือพระเยซู เมื่อกินผลต้นไม้แห่งกางเขน เราจะมีชีวิตนิรันดร์ครับ เราจะไม่ตาย จำได้ไหมครับพระเยซูบอกว่า กินเราดิ แล้วเราจะไม่เราจะไม่ตาย กินเราท่านจะมีชีวิตนิรันดร์ ผลของการกินต้นไม้แห่งชีวิตในสวนเอเดน กับผลแห่งการกินต้นไม้กางเขน ที่เยรูซาเล็ม ผลลัพธ์คืออะไรครับ นิรันดร์ ไม่ตายครับ มีชีวิตอยู่ตลอดไป ฉะนั้น พระเจ้าได้เตรียมต้นไม้แห่งชีวิตไว้ให้กับมนุษย์ทุกคนแล้ว แต่ไม่ใช่ต้นไม้ในสวนนั้น เพื่ออาดัมแค่คนเดียว ต้นไม้แห่งชีวิตที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นจะสำหรับประชาชาติทั้งหมด ฉะนั้น ใครที่กินพระเยซูกินผลจากพระเยซูกินผลของต้นกางเขน จะได้ชีวิตนิรันดร์ ยอห์นบทที่หกข้อห้าสิบสี่พระเยซูเป็นคนพูดเองครับว่าผู้ใดกินเนื้อและดื่มโลหิตของเราผู้นั้นก็มีชีวิตนิรันดร์และเราจะให้เขาเป็นขึ้นมาในวันสุดท้าย แน่นอนว่าในยอห์นบทที่หกข้อห้าสิบสี่นี้บริบทคือพระองค์เป็นขนมปัง พระองค์ไม่ได้เป็นผล แต่ ผลลัพธ์ของการกินเหมือนกันกับในสวนเอเดน คือกินแล้วมีชีวิตตลอดไปกินแล้วไม่ตาย กินแล้วมีชีวิตนิรันดร์ฉะนั้นเมื่อกินพระเยซูจะมีชีวิตนิรันดร์และจะเป็นขึ้นมาในวันสุดท้าย ฉะนั้นผลของต้นไม้แห่งชีวิตในสวนเอเดนเล็งไปถึงผลของต้นกางเขน ที่พระองค์เตรียมไว้ให้กับบรรดาธรรมิกชนเพื่อกินแล้วจะมีชีวิตอยู่ตลอดไป ต้นไม้แห่งชีวิต มีผลที่กินแล้วมีชีวิตอยู่ตลอดไป ตอนนี้สำเร็จแล้วครับ ตอนนี้สำเร็จแล้วในเรา เรามีชีวิตนิรันดร์แล้วเราได้กินผลแห่งชีวิตแล้ว เราได้กินพระเยซู คือเราเชื่อและวางใจในพระเยซูคือการกินพระเยซู และเรามีชีวิตนิรันดร์ ฉะนั้นปฐมกาลบทที่สองเล็งถึงพระเยซู เล็งถึงพระเยซูข้อนี้เล็งถึงพระเยซูว่า ท่านต้องตายใช่ไหมอาดัม แล้วท่านจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไง เราเตรียมต้นไม้แห่งชีวิตให้ท่านแล้ว แต่ไม่ใช่ต้นนี้ในสวน ซึ่ง สิ่งนี้ได้ยืนยันและเป็นข้อสรุปสุดท้ายในวิวรณ์บทที่ยี่สิบสองข้อหนึ่งข้อสอง พี่น้องฟังให้ดีนะครับข้อนี้สำคัญมาก วิวรณ์บทที่ยี่สิบสองข้อหนึ่งข้อสองแล้วทูตสวรรค์นั้นสำแดงให้ข้าพเจ้าเห็นแม่น้ำที่มีน้ำแห่งชีวิตใสดังแก้วไหลจากพระที่นั่งของพระเจ้าและพระเมษโปดก ลงมากลางถนนใหญ่ของนครนั้นสองฟากแม่น้ำมีต้นไม้แห่งชีวิตซึ่งออกผลสิบสองครั้ง คือคือออกผลทุกๆเดือนและใบของต้นไม้นั้นใช้รักษาบรรดาประชาชาติให้หาย เราจึงเห็นว่าต้นไม้แห่งชีวิต ที่พระเจ้าประทานให้กับเรารักษาบรรดาประชาชาติไม่ใช่เฉพาะอาดัม แต่ต้นไม้แห่งชีวิตนี้รักษาคนไทย คนอเมริกาคน ทั่วโลก ได้หาย คือได้พ้นจากความบาปและมีชีวิตอยู่ตลอดไป ฉะนั้น เราจึงเห็นว่าพระเยซู น่าหลงไหล น่ากระหายน่ากิน น่าแสวงหาน่าลิ้มลองพระองค์ เพราะพระองค์กินแล้วได้ชีวิตนิรันดร์กินแล้ว ได้มีชีวิตอยู่กับพระเจ้าตลอดไป และไม่ต้องตาย ฉะนั้นพระเยซูจึงมีคุณค่าสูงสุด พี่น้องลองคิดดูนะครับ ตอนเมื่อเราทำบาปสมมติถ้าถ้าถ้าเราเป็นอาดัมคิดดูนะถ้าเราเป็นอาดัม แล้วถ้าเรา พลาดแล้ว แล้ว เมื่ออาดัมรู้ว่าพระเจ้าบอกว่าต้นไม้แห่งชีวิตนั้นจะให้ชีวิต ต้องรีบเข้าไปกิน เราคงจะอยากกินมาก เราคงอยากจะแสวงหาต้นไม้นั้น แต่ตอนนี้เราได้แล้วครับ ต้นไม้แห่งชีวิตที่อาดัมมองน่าปรารถนามากแล้วตอนนี้เราได้ต้นไม้แห่งชีวิตที่เราได้กินผลแล้วครับ ฉะนั้นพระเยซูจึงน่าปรารถนาที่สุด ฉะนั้น คำเทศนานี้ขอให้พระเยซูได้รับเกียรติและขอให้เรารักพระเยซูให้เรา ชื่นชมพระองค์และขอให้เรารับรู้ว่า ต้นไม้แห่งชีวิต ผลจากต้นไม้นั้นเราได้กินและเรามีชีวิตตลอดไปแล้ว คำสัญญา ของพระเจ้าที่จะช่วยมนุษย์ให้รอดเราได้รับแล้ว เราจึงมีชีวิตอยู่ตลอดไปในพระองค์นะครับให้ให้เราสรรเสริญพระองค์ให้เราถวายเกียรติแด่พระองค์ให้เราทึ่งในการ ในแผนการของพระองค์ที่พระองค์ทำเพื่อเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน